นิทานเรื่อง สุนัขกับเงา ในเมืองใหญ่ที่แสนจะวุ่นวาย มีสุนัขหิวโซตัวหนึ่ง มันเห็นชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ที่ร้านขายเนื้อ มันรีบคาบชิ้นเนื้อแล้ววิ่งอย่างสุดกำลัง ขณะเดินมาถึงริมน้ำ มันเหลือบมองลงไปในน้ำ และเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ เจ้าสุนัขเข้าใจผิด คิดว่าในน้ำนั้น มีสุนัขอีกตัวหนึ่งที่คาบชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่า มันจึงเกิดความโลภและอยากได้ชิ้นเนื้อชิ้นนั้นมาครอบครอง สุนัขจึงอ้าปากเห่าเสียงดัง แต่ว่าทันทีที่มันอ้าปาก ชิ้นเนื้อของมันก็หล่นลงไปในลำธารและถูกกระแสน้ำพัดหายไป สุดท้าย สุนัขต้องเดินกลับไปอย่างหงอยเหงา และเสียดายที่ตนเองสูญสิ้นชิ้นเนื้อ เพราะความโลภของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภมาก มักลาภหาย